วันนี้ต้องพูดถึงเรื่องที่เป็นประเด็นดังก็คือการโกงข้อสอบค่ะพี่ต่วยอืม
ใช่ครับเกิดขึ้นที่คณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งฮะหลังจากที่วันนี้ตำรวจไซเบอร์ไปจับฮะทางด้านของคุณคณิษฐาหรือที่หลายคนเรียกว่าดรนิดเธอเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยชื่อดังฮะแต่ไม่ได้อยู่ที่คณะนิติศาสตร์ที่เป็นข่าวนะครับคุณผู้ชมฮะแต่พฤติกรรมก็คือตามที่ตำรวจไซเบอร์บอกคือดรนิดน่าจะมีการนำข้อสอบฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่ใช้ในการสอบกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่ระดับพลตำรวจเอกนายหนึ่ง
อืม
แล้วมีการนำข้อสอบออกไปข้างนอกฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งตำรวจไซเบอร์ก็มีการอธิบายฮะคุณผู้ชมบอกว่าคดีนี้เนี่ย รู้ได้ยังไงรู้ไหมว่าโกงข้อสอบรู้มาจากนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ
อืม
คือตำรวจผู้ใหญ่ท่านเนี้ย มีตำรวจใกล้ชิด
อืม
และตำรวจใกล้ชิดเนี่ยมีการส่งเงินให้กับบัญชีม้า สามสี่ บัญชีจนสุดท้ายมาโป๊ะเจอว่าเกี่ยวข้องกับการที่นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ท่านเนี้ย เคยเรียนอยู่ที่คณะนิติศาสตร์แห่งนี้
ค่ะ
แล้วไปทำข้อสอบ
อืม
แล้วตำรวจไซเบอร์บอกพฤติกรรมก็คือว่าตอนไปสอบเนี่ยสมมติวันไหนสอบ
อืม
ติดภารกิจจะบอกมหาวิทยาลัยต่อติดภารกิจราชการติด
คือไม่ไม่สามารถไปสอบรวมกับคนอื่นได้อืม
ใช่ จะจนกว่าฉันจะได้สอบคนเดียว
ค่ะ
แล้วก็จะมีวันสอบ ลูกน้องไปเยอะมากลูกน้องตำรวจไปเยอะมาก
อืมอืมอืม
และที่สำคัญกรรมการคุมสอบก็บอกว่าโอ้โหท่านเป็นชั้นตำรวจชั้นผู้ใหญ่อะเราต้องให้เกียรติท่าน
ค่ะ อืม
ปรากฏคุณผู้ชมฮะดรนิดก็ใช้วิธีการไม่ได้อยู่คณะนิตินี้นะแต่ใช้วิธีการตีสนิทกับเจ้าหน้าที่แล้วสามารถนำข้อสอบออกมาได้
อืม
พอนำข้อสอบออกมาได้หลังจากนั้นก็จะมีการส่งให้กับนักกฎหมายท่านหนึ่งเฉลยคำตอบอย่างรวดเร็ว
อืม
แล้วให้เฉลยคำตอบเสร็จเพื่อกลับมาส่งให้กับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ท่านนี้โดยวิธีการก็คือพอมอเตอร์ไซค์มาส่งปุ๊บ
ค่ะ
ลูกน้องตำรวจที่มากันเยอะๆๆ
ทำยังไง
ก็จะเนียนๆๆๆๆจนสุดท้ายอย่างเงี้ยฮะเหมือนสมมติอะคือเฉลยข้อสอบ
อืม
ไปถึงมือของตำรวจชั้นผู้ใหญ่นายนี้ แล้วก็สามารถทำสอบจนจบการศึกษาได้
ค่ะ
และตำรวจไซเบอร์บอกว่านอกจากดูเส้นเงินดูจากพฤติกรรมต่างๆแล้ว
อืม
วันที่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ท่านนี้ท่านจบการศึกษา ดรนิดไปถ่ายรูปแสดงความยินดีด้วย
อืม
เลยกลายเป็นหลักฐานชั้นดีฮะว่าอ๋อมันมีการทุจริตการสอบเกิดขึ้น
ค่ะ
และก็เกี่ยวข้องฮะว่า ลูกน้องคนสนิทของนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ท่านนี้
อืม ค่ะ
มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีเว็บพนันออนไลน์
อืม
แน่นอนฮะคุณผู้ชมตอนนี้ทางท่านพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอท่านรองโฆษกของตำรวจไซเบอร์ก็บอกว่าเดี๋ยวต้องมีการขยายผล
ค่ะ
เพราะวันนี้มีการเรียกท่านนี้มาฮะ ทำไมถึงเรียกท่านนี้มาก็ไม่รู้นะคุณชานี้
อืม
พันพันตำรวจโทคริสปริยเกตฮะ
ค่ะ
คนสนิทของบิ๊กโจ๊กฮะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานฮะถามเราก็ถามเอ๊ะพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ทำไมต้องเชิญท่านนี้มาด้วยปรากฏ
อืม อืม
พลตำรวจตรีศิริวัฒน์บอกว่าที่เรียกมาเนี่ยเพราะมันมีเส้นเงินโยงไปถึง
อืม
ดังนั้นคุณผู้ชมเรายังไม่ได้บอกนะว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกับใครอะไรยังไงแต่รู้แง่ๆตำรวจไซเบอร์ที่เราทำคลิปนี้ได้ดรนิดมาละ
ค่ะ อืม
จับดรนิดแต่ต้องดูฮะว่าหลังจากนี้เนี่ยขบวนการเรื่องของการโกงข้อสอบเนี่ย
ค่ะ
มันเกี่ยวโยงกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะนายนี้ จริงหรือไม่จริงมากน้อยขนาดไหนหรือเปล่า
อืม อืม
และแน่นอนมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องการโกงข้อสอบฮะมันอาจจะโยงเรื่องอื่นๆของตำรวจชั้นผู้ใหญ่นายนี้ด้วยหรือเปล่านะ
ต้องรอดูค่ะ
ต้องรอติดตามต่อฮะ
โมโนแม็กเปิดสำนักให้ดูซีรีส์แบบไม่อั้น ลูกค้า เอ ไอ เอส ลูกค้า True ดี แท็ก แปดสิบเก้า บาทต่อเดือน เราจอมยุทธต้องไม่พลาด